มวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคู่ที่หนึ่งพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์จงสนั่น ฮั้วโรงน้ำแข็งมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องเตะขวาได้ดีเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันอาวุธมวยหลากหลายคล่องแคล่วว่องไวเหลี่ยมเชิงมวยดีกว่า จะชนะก้องศักดิ์สสปกรณ์พรสุรินทร์มวยจังหวะเตะต่อยแข้งขวาออกได้รุนแรงหนักหน่วงต่อยขวาดีเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดันแทงดันเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงท่าทรหดอาวุธมวยหลากหลายเหลี่ยมเชิงเป็นรองยืนระยะได้ดี แต่อาวุธมวยมองดูว่าช้ากว่า คู่ที่สองพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์เฉียบขาด ป.พงษ์สว่างมวยจังหวะเตะต่อยรูปร่างช่วงชกสูงยาวฝีมือพอได้แข้งขวาออกได้รุนแรงหนักหน่วงเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงเหลี่ยมมวยเป็นรองเดินเข้าหามีโอกาสโดนก่อน ถึงตัวปลายอาจมีแผ่วได้ด้วย จะแพ้เผด็จศึกสจไพฑูรย์นนทบุรีมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องหมัดออกได้ดีเตะขวาได้หนักแรงเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดักแทงดักเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงคล่องแคล่วว่องไวกระดูกมวยดีกว่าเหลี่ยมมวยดีกว่าอาวุธมวยหลากหลายกว่าแต่เสียเปรียบรูปร่าง